กราบสวัสดีครับกราบสวัสดี FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกท่านนะครับ ครับมาพบมาเจอกันนะครับเสาร์นี้นะครับเป็นเรื่องของตัวเลขแนวทางนะครับ ที่นำมาฝาก FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับแอดวิไลได้มาแล้วนะครับแนวทางตัวเลขนะครับของสองสำนัก นะครับ บ่ว่าจะเป็นนะครับ เซียนน้องใหม่เมืองระยองแล้วก็คนมักเลขนะครับได้มาแล้วมื้อนี้ ส่งสุดสรุปมาเลยนะครับ ถือว่ามื้อนี้นะครับวันอาทิตย์นะครับเป็นวันอาทิตย์ที่3ขออภัยครับ วันอาทิตย์ที่29นะครับ29นะครับมื้อนี้วันอาทิตย์ มาพบมาเจอกัน ก่อนจะมาทำคลิปนะครับช่วงเช้าแอดวิไลก็ได้ออกไปบ้านสวนนะครับไปใส่ท่อน้ำระบายข้างหน้านะครับ ก็เลยได้ไปแต่เช้าก็เลยเพิ่งกลับมานะครับ ครับมาเบิ่งแล้วก็มาเช็คเบิ่งคอมเมนต์นะครับแอดวิไลครับมีคอมเมนต์อยู่นะครับ FC คอมเมนต์มา 2-3 คอมเมนต์ เรื่อง บ่เห็นการแจ้งเตือนนะครับก็คือระบบบ่ดีดขึ้นนะครับเวลา วิไลลงคลิปไปนะครับ FC คอมเมนต์มาว่าบ่เห็นคลิปดีดต้องได้ค้นหานะครับอาจจะเป็นนำระบบนะครับ FC เพราะว่ามันเคยเป็นนะครับระบบของ YouTube บางที่ก็จะบ่เด้งบ่แจ้งเตือนนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเฮากะอย่าลืมกดกระดิ่ง แจ้งเตือนไว้นะครับมันจะมีการอัปเดตให้เบิ่งกัน ครับเป็นนำระบบนะครับแอดวิไลก็เคยเจอนะครับระบบนี้นะครับ เป็นนำระบบบ่ดีดบ่เด้งเอาง่ายๆนะครับก็คือบ่เป็นหยังนะครับให้คุณพ่อคุณแม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้อีกรอบนะครับ ในการระบบของ YouTube เพิ่นนะครับเป็นนำระบบ นะครับ บ่เป็นหยังสำหรับแอดวิไลก็ ลงคลิปอยู่ตลอดคือเก่าเหมือนเดิม แล้วก็มีอีกคอมเมนต์หนึ่งว่าไอ้เลขดับแม่นิดปล่อยหรือยังนะครับ แอดวิไลปล่อยตั้ง หลายวันแล้วนะครับสำหรับ เลขดับ นะครับ ดับล่างแม่นิด นะครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ สำหรับเลขดับแม่นิดนะครับ ปล่อยไปแล้ว เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เบิ่งคลิปย้อนหลังได้ สำหรับเลขดับแม่นิดกทมนะครับปล่อยไปแล้วนะครับ ขอแจ้งให้ FC ได้ทราบกันนะครับ สำหรับเลขดับแม่นิดนะครับ ราคาแนวทางตัวเลขนะครับ ที่แอดวิไล ชุดเลขเกิด ของแม่นิดกันน่าจะปล่อยไปแล้วนะครับ เดี๋ยวแอดวิไลจะตรวจสอบอีกรอบหนึ่ง ครับคิดว่าปล่อยไปแล้วครับเลขดับนี่ปล่อยไปแล้วนะครับ เลขดับของแม่นิดนะครับจะมี97 79 88 60 51 15 42 24 และก็ 33 นะครับปล่อยไปแล้วนะครับเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ สำหรับแนวทางตัวเลขนะครับ ที่ FC ถามมานะครับแล้วก็ เรื่องคอมเมนต์นะครับที่ว่า สัญญาณบ่แจ้งเตือนนะครับอาจจะเป็นน้ำระบบเด้อ FC นะครับพอเป็นอย่าง ครับ พูดคุยกันมาพอสมควรนะครับ มื้อนี้ได้มาแล้วนะครับแนวทางของ เอาเป็นคนมักเลขก่อนนะครับเดี๋ยวน้องใหม่เมืองระยองตามมานะครับ คนมักเลขครับนี่คืองวดที่ผ่านมานะครับ16 มิถุนายนครับ2568 วิ่ง 6 กับ 9ปรากฏว่า 6 นี่อยู่ล่างนะครับล่างอยู่บน สรุปแล้วเลขวิ่งมาทั้ง2นะครับ6มาล่างนะครับแนวทางชุดล่างแตก06บนแตก392นะครับ มีตั้งแต่95 97 96นะครับ ไม่มี92สรุปแล้วเอาง่ายๆก็คือคนมักเลขมาเลขวิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ6กับ9มาบนมาล่างนะครับ นี่คือ สถิติงวดที่ผ่านมานะครับแอดวิไลลงให้ตั้งแต่วันที่4นะครับวันที่4นะครับ มาเบิ่งกันนะครับมาเบิ่งกัน ตัวเลขแนวทางครับของคนมักเลขนะครับ คนมักเลขนะครับงวดนี้ แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่พร้อมกันไปเลย นะครับ เดี๋ยวใส่เวลาเขียนบอโดน ครับคนมักเลขงวดนี้นะครับ มื้อนี้วันอาทิตย์อากาศดีนะครับ ลมปล่อยๆบ่รู้ว่าฝนจะมาบ่ นะครับแต่ว่าแม่บ้านว่าฝนจะมาตอน6 ทุ่มนะครับ เที่ยงคืนคืนนี้นะครับ ตอนนี้แม่บ้านได้เดินทางออกไปบ้านสวนนะครับเพิ่นจะไปกรีดยาง เพิ่นว่าฝนจะมาตอนแรกนะครับเดี๋ยวแอดวิไล ลงตัวเลขแนวทางฝากตอน FC เดี๋ยวแอดวิไลก็จะตามไป นะครับกรีดยางซอยแม่บ้าน บรรยากาศครึ้มทั้งวันนะครับบ่แน่อาจจะ ยังบ่ถึงเที่ยงคืนก็เป็นได้ฝนอาจจะมาช่วงบ่ายก็เป็นได้นะครับ คนมักเลขนะครับงวดที่1กรกฎาคมครับวิ่งบลอซานะครับวิ่งมาที่ วันนี้คนมักเลขนะครับวิ่งมา9กับ5ปรากฏว่า9ยั่งนะครับถ้าเปรียบเทียบใส่งวดก่อนนะครับวิ่ง6กับ9งวดนี้วิ่ง9กับ5 นี่คือสูตรแนวทางนะครับ ได้มาแบบใดก็นำเสนอแบบนั้นนะครับ คือเก่าเหมือนเดิมนะครับ สูตรมัดรวม บางท่าน FC ก็ว่าบ่มักสูตรมัดรวมมักสูตรแยกบนแยกล่าง แต่ว่าสำนักที่เพิ่นแยกบนแยกล่างก็มีนะครับ เฮาก็บ่ว่ากัน บางเที่ยบางที่สูตรมักร่วมเดินดีนะครับ วิ่ง9กับ5นะครับจับคู่ครับ เริ่มจาก49ครับ59 89ต่อไปครับ50 51 15 1551นี่กลับให้พร้อมนะครับ ต่อไปครับ20 03ครับสุดท้ายนะครับ8ชุดนะครับ8ชุด แคปหน้าจอทั้งของเก่าของใหม่นะครับ บรอศานะครับวิ่ง9กับ5นะครับ49 59 89 50 51 15 20ก็03นะครับนี่คือแนวทางของคนมักเลข คนมักเลขวงกลมมากนะครับแค่2คู่ นะครับก็คือ51ครับ51 59ตัวร่องนะครับคือ03แล้วก็50นะครับร่อง2คู่นะครับ50กับ03คนมักเลขนะครับวงกลมให้2คู่นะครับงวดนี้59กับ51แค่นั้นนะครับ ส่วน03กับ50เป็นตัวรองนะครับสรุปให้วันที่ มื้อนี้29นะครับ สรุปวันที่29 29ครับมื้อนี้ มิถุนายน 68สรุปแล้วเรียบร้อยนะครับแคปหน้าจอกันฝากแชร์ออกไป ให้กำลังแรงใจคนมักเลขนะครับงวดที่แล้ววิ่งมาทั้งบนทั้งล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้จากลากันไปนะครับให้ FC คุณพ่อคุณแม่อยู่ดีมีแห้งร่างกายสุขภาพแข็งแรงเจอกันคลิปหน้าครับเซียนน้องใหม่เมืองระยอง สวัสดีครับ